สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่น้องคงจะได้รับพระพรและมีความสุขกันมากมาย ก่อนอื่นคุณหมอต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อวานเรามีการรับบัพติศมาของพี่น้องที่ได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งจำนวนสี่ท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ในเช้าวันนี้พระวจนะที่มาถึงกับ ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เกิดใหม่ด้วยนะคะ และก็ได้มีชีวิตในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระวจนะที่มาถึงวันนี้เป็นพระธรรมที่เราเรียกว่าสดใหม่เสมอนะคะ ในพระวจนะสองโครินธ์ค่ะพี่น้องบทที่ห้า ซึ่งจะเป็นข้อที่สิบเจ็ดนะคะ พระวจนะนี้จะเป็นพระวจนะที่บอกกับเราในเรื่องชีวิตใหม่หรือการเกิดใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าได้เจอกับนิโคเดมัสนะคะที่คืนหนึ่งและได้คุยกัน สิ่งหนึ่งที่พระเยซูได้บอกกับเขาก็คือ เมื่อมนุษย์เกิดมาจากเนื้อหนังก็เป็นเพียงแต่เนื้อหนัง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการเกิดจากจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นจิตวิญญาณขององค์พระเจ้า ที่จะใส่เข้ามาในมนุษย์ทุกคน เมื่อเขาพร้อมและเมื่อเขายินยอม ที่จะให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ปกครองในแผ่นดินชีวิตของเขา นั่นก็คือเราเรียกว่าอาณาจักรของพระเจ้าที่ได้มาอยู่กับเรา ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับผู้ที่ตัดสินใจและเลือกนะคะ ที่จะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งในองค์พระเจ้า วันนี้พระวจนะที่จะหนุนใจพี่น้องจะอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น ขอบคุณพระเจ้านะคะ ฟังแล้วชื่นใจมากๆนะคะ พี่น้องที่รักคะ พระองค์บอกกับเราว่าผู้ใดที่อยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่แล้ว ปกติแล้วในทางการแพทย์ อวัยวะหรือสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ใช่ไหมคะ เช่นอาจจะเปลี่ยนตับใหม่ เราเรียกว่า liver transplantation หรือว่าเปลี่ยนแม้กระทั่งนะคะ เขาเรียกว่าไขกระดูกใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการแพทย์ปัจจุบันนะคะ แต่พี่น้องเชื่อไหมคะว่าพระเจ้าสามารถทำให้เราเกิดใหม่ได้ทั้งจิตใจกายและก็วิญญาณด้วยนะคะ นั่นก็คือเราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพระองค์ก็บอกกับเราว่าสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป อะไรที่เก่าๆอะไรที่ไม่ดี เช่นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ลักษณะนิสัยที่ไม่ถูกต้องที่เราไม่พอใจ เช่นอาจจะเป็นคนขี้ใจร้อนขี้โมโห อะไรต่างๆนะคะ มันก็จะล่วงไปค่ะพี่น้อง และทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าสัญญากับเราไว้ว่านี่แน่ กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดมาจากพระเจ้า ผู้ที่ทำให้เราคืนดีกับพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นของเราในอดีตกาล สิ่งที่เป็นของเราแม้กระทั่งในยีนที่เราเกิดมาจากธรรมชาติของอาดัมก็จะได้ธรรมชาติใหม่เช่นกัน พี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะ หมออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่จะมีชีวิตใหม่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้ากัน เป็นชีวิตที่มหัศจรรย์ เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เป็นชีวิตที่น่าตื่นเต้นทุกๆวัน เพราะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้าที่มากมายนะคะ หมออยากจะให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่จะก้าวเดินต่อไปกับพระเจ้านะคะ พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ